กินแหลกแดกยับที่งานทิ้งกระจาดสุพรรณบุรี โอ้ลำไยหวานมาก ตลกแดก
<laughs> โอ้โห
ไข่ย่างไก่ นมป่องแดงในตำนาน บางคนบอกว่ามันมันบางคนบอกว่าหวานหวาน
แล้วตกลงมันมันหรือหวาน
หวานมัน <laughs> บอกเลยน้ำจิ้มโคตรอร่อยอ่ะ
<laughs> โอ้ เดินมาหิวหิวแล้วมาจบร้านนี้นะทุกคนบอกเลยว่าเด็ดมาก
<laughs>
อ่า
น้องชอบรถแต่งไหมคะ
ครีมมันแน่นมากเลยเว้ย แบบ อือหือ
ดีจ้า
นี่จ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมากินแหลกแดกยับกันค่ะ ที่งานทิ้งกระจาดสุพรรณบุรี
โอ
นี่
้
คือเขาจะมีวันที่สองนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนทุกคนบอกเลยว่ารีบมาได้เลย ร้านดัง TikTok ร้านดังแบบว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยคือมาครบเลยทุกคน ไปค่ะทุกคนเราไปเริ่มตะลุยกินแหลกกันเลยดีกว่า
ได้เลย เอาเปิดประเดิมร้านแรกด้วยอะไรครับผม
ลูกชิ้นลวกจิ้ม เขาอยากกินอันนั้นน่ะ
อะไรเหรอ
อันที่มันจะเป็นแบบลูกชิ้นปลา
อ่ะมันลูกชิ้นปลาหมดเลยอะดิ <laughs> อ๋อที่เอาคืออันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้ อันนี้ทุกคน
เขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยวห่ออะไรสักอย่าง เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีก็ไฟดับว่ะ
โอ้ my god เมื่อกี้เห็นเลยใช่ปะ
เออ
แต่ว่าอันนี้ได้แล้ว
<laughs> นี่คืออะไรกินในความมืดเอาไฟเปล่าเอาไฟเปล่า
เอาไฟเอาไฟหน่อย คอนเทนต์มากเวอร์เขาไม่แน่ใจนะทุกคนว่าไฟจะมาตอนไหน แต่ว่าเปิดมาต้นคลิปก็คือเอาเลยเหรอ ต้อนรับเป็นอย่างดี อันนี้เป็นยำลูกชิ้นทุกคน แม้ว่าไฟดับน้องซันก็ยังจะกินได้นะ
เฮ้ย
โอ้ ปลาชีสทุกคน
อ๋อน่ากินมาก
ข้างในเป็นแบบเป็นชีส ไม่เผ็ดมากนะ ลูกชิ้นไข่กุ้ง
อ๋อ โอ้
กำลังดีทุกคน จะบอกว่าต้องชิมอันนี้ไหม
อันนี้คืออะไร
ให้ตังลองชิมดีกว่า
เกี๊ยวปลา
พี่ตังเป็นเซียนเกี๊ยวปลา
อืมอร่อยนะเนี่ย
บอกรสชาติเป็นไง
แต่ก็ว่าน้ำจิ้มมันไม่จี๊ดจ๊าดอ่ะ แต่ว่าคุณภาพปลานี่อร่อย
อืม อืม
อร่อยเลย
ปลาทุกคน แล้วเขาไม่รู้มันจะดับอีกนานแค่ไหนอ่ะมันจะมองเห็นไหมเนี่ย
<laughs> เป็นการซื้อของในความมืดจริงๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน กระแมแม่เกด
อ๋อ
อะไร
อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้คลุกถั่วมาแล้ว ต้องมาโรยเองเหรอ
ไอ้ไงเขาก็มีแบบอันคลุกถั่วไง ไม่เปลี่ยนได้
อันนี้แถมให้ค่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
อยู่ดีก็ได้ของฟรีมากินนี่
กะละแมแม่เกดบอกเลยว่ากินในความมืดหรือจะกินในที่สว่างก็อร่อย
โอ้โห ยังยืดไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ใช่
ยืดเหมือนชีสยืดอะ อารมณ์เหมือนมาดินเนอร์ใต้แสงไฟ
อื
โอ้
อร่อยจัง
มาแล้ว
<laughs> ก็คือตอนนี้เราเด่นมากนะรู้ไหมเราสว่างมากเลยเราไม่ได้หิวนะแต่เรามีแสง
เอาไปจ้า
กิน น้ำส้ม
<laughs> โอ้
นี่ไงลองฟังเขาบอกว่าถ้าไม่อร่อยไม่ต้องเอาไป แม่แต่ดันอร่อยซะงั้น
แก้ว
<laughs> ประเด็นคือเขาไม่รู้ว่าร้านไหนมันขายอะไรบ้างเว้ยเขามองไม่เห็นอ๋อนี่ร้านปังเวอร์
อันละยี่สิบห้าบาทเองลองลองหน่อยลองหน่อย
เขาไม่เคยกินเลยทุกคน
มันต้องลองว่ะมันเป็นขนมปังยังไงวะน้องซัน
เป็นอย่างเงี้ยทุกคน
อ๋อยังไงยังไง
ลองดูเอา
อ๋อมันเป็นเหมือนขนมปังไส้ต่างๆอย่างเงี้ยเหรอ
ยี่สิบห้าบาททั้งร้านรวมกันได้เลยสี่แถมหนึ่งทุกคน
อ๋อห้าร้อยว่างั้น
ห้าอันร้อยใช่
เออแล้วเธอจะกินแบบไหนอ่ะมันมีไส้อะไรบ้างโอ้ไส้เยอะมากเลยอันนี้คืออะไรหยองกรอกหยองกรอกนี่คืออะไร
ปลาหมูปลาหมูอะไรของเขามาหมูหยองไส้กรอก
อ๋อหมูหยองไส้กรอก
จริงๆมันจะมีเป็นแบบเป็นโลด้วยทุกคนเป็นโลครีมอะแต่ว่ามองไม่เห็นเลยอะลองดับไฟดิทุกคน
ต้องหา อ่ะดับไฟ
เอ้ยดับไฟดิ เอา
อ้าวนี่เลยทุกคนอันนี้หยองกรอกหยองกรอก อ้าวอันนี้เหรอเนี่ย
ใช่ทุกคนมันจะเป็นแบบเป็นโรเลยเว้ยสตรอเบอรี่
อ๋อ
น้องชอบรสแต่งไหมคะ
ชอบครับผม
ชอบรสอะไร
ชานม
รสสตรอเบอรี่ดิ
เออ
รสสตรอเบอรี่
ว้าว โอ้ยมันเป็นยังไงอะ
แป้งคือนุ่มมากอะไส้จุกมาก
โอ้โห ครีมมันแน่นมากเลยเว้ย แบบอือหือ โหนี่เลยครับทุกคนคอนเทนต์จัดให้ทายซิว่าร้านนี้ขายอะไร
ทุกคนคือเขาว่าบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่แพ้ยุงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ยุงกัดง่ายเราจะมืดอีกนานไหม
<laughs>
แล้วตอนนี้คือโดนแล้วสองกลุ่ม
เฮ้ยเด็กน้อย
นี่
กัดวันนี้
เอายุงกัดอยู่เลยเมื่อกี้มืดแล้วยุงยุงหามเลยนะเนี่ย
ไอ้อันนี้ก็ยังไม่จบกับไอ้ขนมปังนี้เนาะ
หืม
อืม <laughs> ชอบเหลือเกิน <laughs> ได้มาแล้ว
ใช่อันนี้คือให้โรยกระเทียมมาเลยทุกคนนี่
โอ้โห
ยำหอยนางรม
คือหอมเยอะมากหอมเจียวกระเทียมเจียวเนี่ย
นี่
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเขาบอกว่าใช้หอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาวน้ำจิ้มมะนาวสดนะครับ อืม
อร่อยขนาดนั้นเชียว
ไม่เผ็ดมากทุกคนรสชาติกำลังดีกินคู่กับหอมเจียว
โอ้
ไม่เมือกไม่คาวนะทุกคน
ตัวอย่างใหญ่ขาวมาก
ใช่
ตัวใหญ่สดใหม่กันเลยนะคะ
โอ้ตามที่แม่ค้าบอกเลยครับผม
ร้อยยี่สิบบาท นี่ทุกคนดูดิ มันคือถือว่าใหญ่มากเลยนะเว้ย
ใหญ่แบบบักเอกอ่ะ โอ้โห
กัดเด้งดึงเลยอ่ะ
พี่
ฟิน
เฮ้ย
ร้านอะไรเอ่ย
ร้านอะไรครับร้านร้านนี้เลยทุกคน ร้านอะไรก็ไม่รู้ไฟมันมันมืดนี่เลยทุกคนร้านนี้ร้านที่มีป้ายแบบนี้เลย คอยำหอยนางรม เจ้าดังใน TikTok ด้วย
โอ้
<laughs> ทำไมตรงนี้ไฟไม่มืดเลยอ่ะ
น่าจะเป็นโซนที่เขาแบบว่าปั่นไฟเองมั้งทุกคน
ปั่นยังไงปั่นยังไง
นี่น้องหมูเขา
อะไรเอ้าแล้วไอ้สองตัวนั้นยังไงอ่ะ
เฮ้ยทุกคนอยากจับมันจังเลยอ่ะ
โอ้ยน้องหมูเฮ้ยอ้วนขโมยกลับบ้านเหรอ
เฮ้ยมันอ้วก
<laughs> ไม่ให้จับไม่ให้จับ
โอ้นั่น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 
เอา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  โอ้โห โอ้ขนาดตัวเล็กยังไม่เบาอ่ะทุกคนอ้วนเอามือยื่นเข้าไปหามันดิ
จับได้ครับ ไม่กัดครับ
อ๋อไม่กัดไง
ไม่กัดแต่แบบว่าเงียบ
<laughs> โอ
อ๋อ้ น่ารัก happy คนเลี้ยงหมู
แกไปขโมยหมูฟาร์มลุงเขาเหรอฮะ <laughs> หมูหันหมูหัน
หมูกระทะขอวาร์ปนะทุกคนก็คือไฟดับทั้งงานทุกคนยกเว้นตรงที่เขาจัดแสดงแล้วก็โซนนี้เห็นร้านสว่างก็เลยมากินร้านโปรดราชาหมูกระทะบอกเลยน้ำจิ้มแซ่บรอบนี้จะไม่อาบแล้ว
<laughs>
บอกเลยน้ำจิ้มแซ่บ นี่เขาพาเพื่อนเข้าลัทธิน้ำจิ้มนะเนี่ย
เป็นไง
อร่อยมาก
นั่งอยู่ตรงนี้นี่รีวิวด้วยกันเลยได้เนี่ย
ฮะสองสาวรีวิว ทุกคนบอกเลยนะว่าถ้ามีงานวัดงานประจำปีงานกาชาดให้หาหมูกระทะที่เป็นร้านราชาหมูกระทะเท่านั้นบอกเลยว่าร้านเนี้ยคืออร่อยประทับใจมากเขาบอกเลยว่าเขา love to present มากๆเลยน้ำจิ้มมันดีมาก
เนี่ยโปรโมทเหมือนได้ตังมา
เหมือนเขาจ้างแต่ไม่จ้างนะบอกเลย
<laughs> จ้างตัวเองมากินเนี่ยนะ
บอกเลยน้ำจิ้มโคตรอร่อยอ่ะ
โอ้ เดินมาหิวหิวแล้วมาจบร้านนี้นะทุกคนบอกเลยว่าเด็ดมาก
อร่อย
<laughs>
ทั้งมันถั่วมันงา
แล้วก็มันหมูด้วยใช่ปะล่ะ
อืม
จูโอ double หมู double ตับ
ใช่ ทุกคนคือน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงๆนะเว้ย
อ๋อ
<laughs>
อุ้ยรีวิวคู่รีวิวคู่ เป็นไงครับ
มันจะมันเนาะ
นัวนัว
รู้สึกดีพาเพื่อนเข้าวงการหมูกระทะ เรามันตัวอ้วนเนาะ แก๊งเด็กอ้วนเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
ไฟมาแล้วทุกคน
เออ
สว่างขึ้นไหม
สว่างมากเลยว่ะ อ้าว อ๋อ อันนี้ของร้านนี้ร้านเดียวร้านนี้ร้านเดียว
เอาชมไปเอง
ช็อตแสนล้านโวลต์
อ่า มาแล้ว อืม
ไปทุกคน เราไปหาของกินกันต่อดีกว่า
ได้เลย
ตอนนี้คือโดนเปิดการมองเห็นแล้ว ไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
<laughs> ได้เลยครับ
เปิดการมองเห็นเรียบร้อย
อันนี้เนี่ยพอมีไฟทุกอย่างก็ดูน่ากินขึ้นเห็นไหม โอ้
ดักแด้สามสิบบาท อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนังหนังปลาเปล่า
กล้วยฉาบ
ไม่ใช่บ้า
กล้วยฉาบหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
เอาไว้กินตอนกลับกรุงเทพกินแล้วก็หล่นอยู่ในรถ แล้วเวลาคนเราไปล้างรถอ่ะ
ก็โดนบ่นไงเฮ้ยจะกินอะไรก็เก็บหน่อย
เดินฝั่งนู้นดีกว่า
<laughs> ใช่
ฝั่งนู้นจะเป็นซอยของกินเลย
ใช่
ปัก
เปิดการมองเห็นแล้วทุกคนจะได้เห็นสักทีว่ามีอะไรกินบ้าง
ใช่ ซูชิห้าบาท
อ่า
เปิดการมองเห็น
เออพอเปิดการมองเห็นอะไรก็ดูน่ากินขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมทุกคนดู
ใช่ไม่งั้นคือมันมองไม่เห็นเลยนะเว้ย โซนเนี้ยห้าบาทหมดเลย แต่ถ้าเป็นแซลมอนก็คือสิบบาทนะทุกคน
อ๋อ
ไข่หวานชิ้นใหญ่ก็คือสิบบาท
เฮ้ยไข่แซลมอนไข่แซลมอน
เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้มันคือบุกปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เม็ดบุก เม็ดบุก
ว้าวน่ากินมาก
หมดนี่สามสิบบาททุกคน
กินแบบอิ่มๆมาบอกเลย
ใช่ ซูชิห้าบาท
นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
เอาแก้วใหญ่ค่ะ
น้ำลำไยสด
เขาบอกว่าร้านดัง TikTok
จริงเปล่า <laughs> โอ้
เขาเติมแบบเต็มเลย เขาขอชิมเนื้อลำไยก่อนเลยก่อนที่มันจะหล่น ขนาดลำไยยังสด พี่ตังสดเปล่า
ปะล่ะ นี่ถกแขนเสื้อรอแล้ว
อืม โอ้ ลำไยหวานมาก เน่ๆหวานมาก
<laughs>
หวาน
เป็นไงครับเป็นไงนะ
หวานมาก
หวานมาก สดชื่น สถานีลำไย
อ่า
TikTok ร้านดัง อร่อยมาอุดหนุนได้
อุ้ย นี่ถ้าไม่ติดว่าซื้อน้ำลำไยมาแล้วนี่จะเอาโอริโอวิปครีมแล้วนะน้องซัน
นี่คือการเปิดการมองเห็นของแท้ลองหันไปดูดิ
นี่ครับ โอ้โห
ไก่ย่าง
<laughs>
ไข่ย่างไก่
รีวิวรีวิว
ไอ้เน่ซื้อเก่าลัดขอชิมได้ไหม
ขอชิม เนเน่บอกก็ซื้อสิ
ให้เปิดซิมเลย
เฮ้ย
มันน่ะมีหลายร้านนะทุกคน แต่ว่าเพื่อนกันน่ะจะรู้ว่าทำไมต้องเป็นร้านนี้ เพราะว่าพ่อค้าเป็นผู้ชาย
แล้วหล่อมาก
<laughs> โอ้ย
เก่าลัดเก่าลัด
อ๋อ
เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ไม่แข็ง ร้านนี้ซื้อได้ ไม่ได้บอกว่าผู้ชายหล่อ พ่อค้าหล่อ
<laughs> อาตี
ร้านอาติ
มะม่วงเปรี้ยวมากชุดหนึ่ง โหแล้วทุกคน อยากกินมีหลายอย่างเลยราคาก็ตามนี้เลย ต้องชิมโชว์เปล่าเขาสั่งแบบเปรี้ยวจี๊ดมาเลยเวลากลับบ้านจะได้ไม่หลับไงปรับฟัง The Ghost ไปพังๆแล้วก็กินมะม่วงเปรี้ยวๆไปพังๆโอ้โหฟิน
หลับไม่ลงตั้งแต่ฟัง The Ghost ละ นี่ บารมีผลไม้
<laughs>
อืม
ไหนไหน
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
เออ เป็นเป็นโควิดไปไหนฮะ
ไม่เปรี้ยว
อะไรเนี่ย
นมป่องแดงในตำนาน ลองก่อนไหมสามสิบห้าบางคนบอกว่ามันมันบางคนบอกว่าหวานหวาน
แล้วตกลงมันมันหรือหวาน
หวานมัน <laughs> ใส่ซุปหม่าล่าก็จะเพิ่มความหวานมันขึ้น
<laughs>
เหมือนนมข้นเนาะประมาณนั้นนมข้นจืด
มันนมข้นจืด
กินได้นะ
กินได้ไหม
อร่อย
อีกสักสองแก้วไหม <laughs> นี่ตั้งกล้องถ่ายนี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขอกินด้วย
<laughs>
นมสดอร่อย
อร่อยจริงเปล่า
ใช่ปะ
เฮ้ย
มันเป็นแบบนมหวานหวานเป็นกลิ่นนมเลยอะ ตลกแดก
<laughs> เล่นเปล่า
ปลาโป่งเหรอ
เออ
ปลาไม่เก่ง
<laughs> ถ้าเกิดใครมาก็มาลองเล่นกันได้ หรือว่าหรือว่าเราจะยิงตุ๊กตากันไหม โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดิน้องพี่อยากเห็นฝีมือของเจ้า นี่ครับวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าเจ้าขนาดนี้อือตกไปแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้โห
เดี๋ยวไล่กระดาน
นี่นี่ฝีมือพี่ไม่ได้มาเล่นๆครับผม ล้างแถวล้างแถว
นิ่มขนาดนี้ คนหรือขี้กันวะ
เย็ดเค สิบเอ็ดตัวแล้วอ้าย
คักซิออนปันสีไปขี้ข้อกันมาโหลด
โอ้โหลูกสุดท้าย เฮ้ยตอนแรกว่าจะเอาต่ออีกห้าสิบบาทแต่ว่าหยุดไว้ก่อนยับยั้งชั่งใจตัวเองไว้
ใช่ เอาตัวอะไรดีอ่ะ
ตัวอะไรแมวเปล่า
แมวจี้เหรอ หยิบไม่ถึง ไม่ได้หยิบให้หน่อยดิ
อ๋อ
อ่า
นี่เอา
เราเขาก็ให้พวงกุญแจอีกอันนึง
อ๋อนี่เหรอ
ชินนามอน
อ่า
เรียบร้อย
ห้าสิบบาท
ใช่
มือมันโหดจังวะฮะคนอะไรวะ
ถ้าให้เล่นอีกก็เล่นนะเนี่ย
สนุกแล้ววันนี้ได้ของกินเยอะได้ความสนุกกลับบ้านแล้ว
ชื่นชอบพอใจ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาปิดคลิปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เอาจริงๆคือเขาว่าเป็นงานที่โอเคมากเลยนะ มีทั้งของเล่นของขายของกิน
ใช่
แล้วก็แบบว่ามีเทศกาลนี้ด้วยอ่ะ จริงๆมันคืองานประจำปีนะทุกคน ชื่อว่างานทิ้งกระจาดนะคะ สอง กันยาถึง สิบสี่ กันยายนนี้เลย ใครจะมาก็มาได้เลยนะคะทุกคน ที่สุพรรณบุรีของเรานั่นเอง วันนี้ได้น้องจอจี้มาเป็นเพื่อนกลับบ้านด้วยนะ นี่ ไปค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย